สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณครูพิมพิลานะคะ วิชาภาษาไทย มาตรากะกา สอนอ่านบทที่สาม เรื่องที่หนึ่ง สระอัว เรื่องที่สอง สระอัว เกม เรื่องที่หนึ่ง สระอัว เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูกันนะคะ กออัวกัว ขออัวขัว จออัวจัว ตออัวตัว บออัวบัว ปออัวปัว ฉออัวฉัว ถออัวถั่ว หออัวหัว ออัวอัว คออัวคัว ชออัวชัว ซออัวซัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว ยออัวยัว ลออัวลัว ฮออัวฮัว รอบที่สองเด็กๆฝึกอ่านกันเองนะคะ เรื่องที่สอง สระอัว เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูกันนะคะ กออัวกัว คออัวคัว งออัวงัว ชออัวชัว ซออัวซัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว ยออัวยัว ลออัวลัว วออัววัว ออัวอัว ขออัวขัว ฉออัวฉัว ถออัวถัว ผออัวผัว ฝออัวฝัว สออัวสัว หออัวหัว ในรอบที่สองนี้คุณครูให้เด็กๆฝึกอ่านกันเองนะคะ มาเล่นเกมกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆจับคู่สระกับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมกันได้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ให้กดที่ปุ่มเริ่มจับเวลากันได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆจับคู่รูปภาพกับสระได้ถูกต้องตรงกันไหมคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ